สวัสดีครับ Banana Movie ยินดีต้อนรับเข้าสู่สปอยหนัง Jupiter's Legacy เหตุการณ์ในภาคปัจจุบัน เพื่อที่ให้เพื่อนๆดูเข้าใจซีรีส์ได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับ ผมจะทำแบ่งทั้งภาคอดีตและภาคปัจจุบันนะครับ ดูภาคไหนก่อนก็ได้นะครับ จะมีลิงก์แปะอยู่ด้านล่าง เพื่อที่จะได้เนื้อเรื่องโดยสมบูรณ์นะครับ เพื่อนๆติดตามตัวเต็มแบบละเอียดได้ในแอปพลิเคชัน Netflix นะครับ จะเป็นอย่างไรเมื่อมนุษย์ธรรมดาทั้ง 6 คนได้ครอบครองพลังของเทพเจ้า ก่อนเริ่มรับชมสปอย อย่าลืมกดกระดิ่งติดตาม และแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางทีมงานด้วยครับ ถ้าพร้อมแล้วเชิญรับฟังกันได้เลยครับ เปิดฉากแรกมาจะได้พบกับเด็กทั้ง 3 คนที่วิ่งเล่นอยู่ที่ชายป่า แต่เล่นเล่นกันไปก็เกิดการทะเลาะกัน เด็กผู้หญิงนั้นได้โมโห จนเธอเผลอใช้พลังอัดใส่เด็กชายทั้งสองคนทำให้เด็กชายกระเด็นไปคนละทิศคนละทาง จากนั้นก็มีผู้ชายตัวใหญ่คนหนึ่งลอยตัวลงมาจากบนฟ้าและบอกกับเด็กผู้หญิงว่า ลูกควรจะใช้พลังอย่างระมัดระวังนะ และในขณะที่เขากำลังจะพาเด็กทั้งสองกลับเข้าบ้าน เขาได้หันไปบอกกับลูกของเขาว่า เดี๋ยวลูกต้องไปก่อนนะพอดีพ่อมีธุระ หลังจากนั้นเขาก็เหาะขึ้นฟ้าไปเลย หลังจากนั้นหลายปีต่อมาจะได้เห็นผู้ชายคนหนึ่งนั่งอยู่ในร้านกาแฟ เขาได้ยินข่าวการปล้นรถขนเงิน เขาได้รีบวิ่งมาช่วยทันที จากนั้นฉากก็ตัดมาที่รถขนเงิน จะมีพวกโจรที่ใส่หน้ากากลิงกำลังเตรียมขนเงินอยู่ อยู่ๆก็มีผู้หญิงคนหนึ่งเดินเข้ามา ผู้หญิงที่เดินมานั้นได้ใช้พลังพิเศษจัดการกับพวกโจรจนหมด เขาต้องการที่จะฮุบเงินเอาไว้เอง เป็นจังหวะเดียวกันกับที่ชายหนุ่มที่วิ่งมาจากร้านกาแฟวิ่งมาถึงเหตุการณ์พอดี ชายหนุ่มคนนี้ชื่อว่าพารากอน เขาก็เป็นหนึ่งในซุปเปอร์ฮีโร่รุ่นเยาว์ จากนั้นผู้หญิงคนนั้นก็บอกว่าให้เขากลับไปซะเถอะก่อนที่จะโดนเตะตูด และผลการต่อสู้ก็เป็นดังคาดพารากอนนั้นไม่สามารถที่จะสู้ได้เลย ในจังหวะที่พารากอนกำลังจะถูกจัดการ พ่อของเขาก็มาช่วย พ่อของพารากอนชื่อว่ายูโทเปียน เขาเป็นซุปเปอร์ฮีโร่เบอร์หนึ่งของโลก ซึ่งมีความแข็งแกร่งมาก เขาได้ซัดโจรผู้หญิงทีเดียวจนสลบไป จากนั้นเขาก็หันมาต่อว่าลูกชายของเขาว่าทำไมแกไม่เรียกกำลังเสริม แกก็รู้กฎดีนี่ และในฉากต่อไปที่บ้านของยูโทเปียน ซึ่งชื่อจริงของเขาคือเชลดอน เขาและภรรยาซึ่งมีพลังเหมือนกันทั้งคู่ เขากำลังจะทำกับข้าวเพื่อเลี้ยงพี่ชายที่มาเยี่ยมจากต่างจังหวัด พี่ชายของยูโทเปียนนั้นชื่อว่าวอล เขาคนนี้นั้นมีพลังในการอ่านใจ ตอนนี้เขากำลังอบรมหลานชายของเขาอยู่ ก่อนที่จะเริ่มกินข้าวในช่วงเย็นยูโทเปียนนั้นก็จะเป็นคนนำสวด ทันใดนั้นเองลูกสาวอีกคนหนึ่งของเขาก็กลับบ้านมาในสภาพที่เมาเละ ลูกสาวของยูโทเปียนนั้นชื่อว่าโคอี้ โคอี้นั้นเป็นเด็กที่ไม่ค่อยจะถูกกับพ่อสักเท่าไหร่ เธอจึงแยกตัวออกไปอยู่ข้างนอก วันนี้เป็นวันครอบครัว เธอจึงกลับมาเยี่ยมครอบครัว และในระหว่างการกินข้าวเย็นนั้น โคอี้ก็มีปากเสียงกับพ่ออีก ในที่สุดเธอก็ตัดสินใจที่จะไม่มาเหยียบบ้านนี้แล้ว โดยมีพี่ชายของเธอมาคุยด้วย แต่ก็ไม่ดีขึ้นเลย เธอนั้นตัดสินใจที่จะไปแล้ว และในฉากต่อไปที่พารากอนกำลังกินเหล้าอยู่กับเพื่อนของเขาที่ชื่อว่าแบรี่ แบรี่ก็พูดกันแนะกันแหนว่า พ่อของพารากอนนั้นเป็นคนที่มีมาตรฐานสูงมาก และหนังก็ตัดมาที่ฉากของยูโทเปียนซึ่งมาที่สมาคมฮีโร่ ซึ่งจะได้เห็นว่าฮีโร่รุ่นแรกนั้นมีทั้งหมด 6 คน แต่มีคนใดคนหนึ่งหักหลังไป จากนั้นเขาก็คุยกันถึงเรื่องอดีตต่างๆ และในวันรุ่งขึ้นจะเป็นฉากที่ผู้หญิงกับผู้ชายสองคนยืนคุยกัน เขาถามว่ามันเกิดอะไรขึ้น ผู้ชายก็บอกว่าไวรัสที่ชื่อว่าแบ็กสตาร์หลุดมา ตอนนี้คุณยูโทเปียนและเลดี้ลิเบอร์ตี้กำลังต่อสู้อยู่ แต่พูดยังไม่ทันขาดคำยูโทเปียนก็ถูกซัดกระเด็นมากระแทกเด็กทั้งสองคนให้กระจายออกไป คนที่โผล่มานั้นเป็นไวร้ายที่ชื่อว่าแบ็กสตาร์ซึ่งตอนนี้ถูกจับขังคุกแม็กอยู่ แต่ไม่รู้ว่าทำไมถึงออกมาได้ และในที่สุดเหล่าฮีโร่ทั้งหมดก็เข้าต่อสู้กันอย่างชุลมุน จนในที่สุดกองกำลังเสริมก็ปรากฏตัว ซึ่งกองกำลังเสริมนั้นประกอบไปด้วยวอลและพารากอนและลูกทีมของเขา และในการต่อสู้ยกที่ 2 นี้พารากอนนั้นเปิดก่อนได้เข้าไปอัดแบ็กสตาร์จนน่วม หลังจากนั้นเหล่าลูกทีมของเขาก็เข้าไปเสริม แต่ก็ไม่มีฮีโร่คนใดสู้ได้เลยแบ็กสตาร์ได้ซัดฮีโร่ทุกคนกระเด็นออกมาแบบคนละทิศคนละทาง ตัดมาอีกฉากวอลได้ใช้พลังจิตขั้นสูงสุดในการหยุดแบ็กสตาร์เอาไว้ แต่แบ็กสตาร์ก็ยังสามารถดิ้นหลุด ในขณะเดียวกันฮีโร่ผู้หญิงคนหนึ่งก็เข้าไปต่อสู้กับแบ็กสตาร์ซึ่งเธอนั้นวาร์ปได้ ในที่สุดเธอก็ถูกแบ็กสตาร์จับหัวไว้ และยิงเลเซอร์ให้ทะลุ จากนั้นแสงเลเซอร์ก็มาเผาร่างของแบรี่เพื่อนของพารากอนด้วย จากนั้นแบ็กสตาร์ก็จับหัวของผู้หญิงคนนั้นแล้วเฟี้ยงออกไป จากนั้นแบ็กสตาร์ได้ทำการจู่โจมเลดี้ลิเบอร์ตี้โดยกำลังจะยิงลำแสงเลเซอร์ใส่ที่หน้าของเธอ แต่ยูโรเปียนก็มาหยุดเอาไว้ และเป็นจังหวะเดียวกันกับที่วอลได้ใช้พลังในการปิดสะกดจิต เจ้าแบ็กสตาร์เป็นที่เรียบร้อย เขานั้นได้พาแบ็กสตาร์เข้าสู่โลกแห่งจิตใจ ทันใดนั้นเองแบ็กสตาร์ผู้ร้ายกาจก็ทำลายการสะกดจิตของวอลได้โดยสำเร็จ ตัวแบ็กสตาร์เองนั้นมีหัวใจเป็นปฏิสสาร ซึ่งเป็นแกนกลางพลังงานของเขา ตอนนี้เขาไม่สามารถจะควบคุมแกนพลังงานของตัวเองได้ และมันกำลังที่จะระเบิดออก โดยที่ยูโทเปียนซูเปอร์ฮีโร่ที่แข็งแกร่งที่สุดก็ยังไม่สามารถทำอะไรได้ ในที่สุดลูกชายของเขาพารากอนก็ตัดสินใจได้ เขาได้ใช้พลังทั้งหมดกระโดดขึ้นไปและต่อยลงไปที่หน้าของแบ็กสตาร์ทันทีทำให้แบ็กสตาร์นั้นขาดใจตาย โดยหน้าได้ยุบไปทั้งหมด ในที่สุดทุกคนก็รอดตาย แต่ยูโทเปียนซึ่งเป็นพ่อของเขาได้มาต่อว่าเขาว่า แกมีอีกเป็นหมื่นวิธีที่จะจัดการทำไมถึงต้องเลือกฆ่าคน และหนังก็ตัดมาในห้องชันสูตรศพ ซึ่งแบล็กสตาร์ตัวจริงนั้นได้เดินออกมาที่หน้าประตู เขานั้นถูกจับล่ามโซ่เอาไว้ เขาได้พูดด้วยว่า ใครมันเป็นคนทำอย่างนี้เนี่ย พวกแกโดนเล่นตลกแล้ว โดยแบล็กสตาร์ได้พูดอีกว่า ใครต่อยมันซะหน้าเละเลย ถึงมันจะเป็นโคลน มันก็เป็นโคลนที่เก่งกาจมากเลยนะ แล้วแกจะจัดการยังไงกับคนที่ฆ่ามันล่ะ หลังจากที่แบล็กสตาร์ถามคำถามนั้นทั้งห้องก็เงียบกริบ และในฉากต่อไปจะเป็นฉากที่สหภาพฮีโร่มาให้สัมภาษณ์แถลงการว่านั่นเป็นแบล็กสตาร์ตัวปลอม และพารากอนที่สังหารเขาตอนนี้กำลังอยู่ในระหว่างการสอบสวน พารากอนนั้นถูกสั่งพักงานให้ไม่ต้องไปที่สหภาพอีก ให้อยู่ที่บ้านไปก่อน แต่พารากอนก็บ่นกับพ่อว่าถ้าผมไม่ทำจะมีคนตายอีกทั่วเมือง และในฉากต่อไปยูโทเปียนก็แวะไปหาลูกสาวที่ไม่ค่อยจะลงรอยกันสักเท่าไหร่ เขากะว่าจะไปปรับความเข้าใจกับลูกสาว แต่ระหว่างคุยกันไปกันมาก็มีการทะเลาะกันเกิดขึ้นอีก จนยูโทเปียนบอกว่าถ้าอย่างนั้นเดี๋ยววันหลังพ่อจะมาใหม่แล้วกัน และตัดมาอีกวันจะเป็นฉากของงานศพของเพื่อนๆที่ตายจากการต่อสู้ของแบล็กสตาร์ ยูโทเปียนนั้นก็มาร่วมงานด้วย พารากอนได้ขึ้นไปพูดหน้าศพ และก่อนที่จะเสร็จงานศพได้มีตำรวจมาคุยกับเขาว่า ผมเห็นด้วยนะกับการกระทำของคุณ คุณช่วยชีวิตไว้ได้มากกว่าปกติ จากนั้นหนังก็ตัดมาอีกฉากจะเป็นฉากที่ผู้ชายคนหนึ่งที่ชื่อว่าฮัทกำลังประกอบอุปกรณ์อยู่ ผู้ชายคนนี้และทีมของเขากำลังจะไปขโมยอุปกรณ์ ฮัทนั้นมีอุปกรณ์ที่สามารถ teleport ไปได้ตามส่วนต่างๆของโลกด้วยคำสั่งเพียงคำสั่งเดียว ฮัทนั้นได้รับคำสั่งจากมาเฟียที่ชื่อว่าบิ๊กแมนให้ไปขโมยอุปกรณ์ในกระเป๋ากระเป๋าหนึ่งมา ระหว่างที่พวกมาเฟียอีกกลุ่มหนึ่งกำลังซื้อขายกันอยู่ ในขณะที่ฮัทนั้น teleport ไปกำลังจะขโมยกระเป๋าได้ ก็ปรากฏว่ายูโทเปียนนั้นได้ปรากฏตัวขึ้นมา ยูโทเปียนนั้นได้กำจัดพวกโจรและมาเฟียจนเกือบหมด แต่มีมาเฟียส่วนหนึ่งที่เอากระเป๋าหนีไปได้ ตรงนี้ทำให้ฮัทนั้นไม่สามารถที่จะขโมยกระเป๋ากลับมาตามคำสั่งได้ด้วย เขาจึงหนีกลับมาที่ห้องของเขาก่อน และในเวลาต่อมาเขาก็สืบรู้ว่าของนั้นกำลังจะถูกขายอีกครั้งทำให้ฮักต้องรวบรวมทีมทั้งหมด เพื่อที่จะไปขโมยกระเป๋าอีกครั้ง แต่คราวนี้เขาทำสำเร็จ เขาได้ขโมยกระเป๋ากลับมาด้วย และในระหว่างทางที่เขาดีใจอยู่นั้น รถของพวกเขาก็ได้ไปชนกับผู้หญิงคนหนึ่งที่กำลังเดินโทรศัพท์อยู่ กระแทกกันอย่างแรง แต่ผู้หญิงคนนั้นก็ไม่ได้เป็นอะไร เธอได้เดินเข้าไปดูในรถว่ามีใครเป็นอะไรบ้าง ทันใดนั้นเองเธอก็ถูกจู่โจมจนกระเด็นล้มลงไป เพื่อนของฮัททุกคนก็รุมจู่โจมเธอ เธอนั้นคือโคอี้นั่นเอง ซึ่งตอนนี้นับว่าพวกฮัทนั้นซวยจริงๆ โคอี้นั้นได้ต่อยหมัดเดียวทำให้เพื่อนของฮัทนั้นบินออกไปนอกโลกจนทำให้อีกคนหนึ่งต้องตามไปช่วย ฮัทนั้นได้ตะเกียกตะกายออกมาจากรถและเมื่อสบสายตากับโคอี้ โคอี้ก็ได้พูดว่าฉันรู้จักนายนี่นา จากนั้นฮัทได้จับแท่งอุปกรณ์ของเขาและบอกว่ากลับบ้าน โดยที่เขาไม่รู้เลยว่าเขาได้ทำของนั้นตกไว้ ซึ่งด้านในนั้นเป็นถุงสีฟ้า และตัดมาอีกวันหนึ่งจะมีลูกน้องของบิ๊กแมนมาทวงของกับฮัทแต่ฮัทบอกว่าของนั้นหายไปแล้ว ลูกสาวยูโทเปียนเอาไป จากนั้นฮัทได้บอกว่าเขาไม่ได้กลัวหรอกบิ๊กแมน เขาส่งเพื่อนของมือสังหารไปให้ปลาฉลามกิน และเขาส่งกระบอก teleport ไปฟักหัวใจของบิ๊กแมนมา จากนั้นมือสังหารก็บอกว่าถ้าอย่างนั้นเรื่องนี้จบกัน และเขาก็เดินจากไป ตัดมาในฉากที่โคอี้กำลังไปเที่ยวผับอยู่ เธอนั้นได้เจอกับผู้ชายคนหนึ่งได้เข้ามาคุยด้วย และทันใดนั้นเองเพื่อนของเธอที่ชื่อว่าเจนน่าก็ได้เข้ามาทัก และบอกว่าเธอมานั่งกับเราสิ เรามีโต๊ะส่วนตัวด้วยนะ โดยโต๊ะนั้นจะเป็นโต๊ะของเหล่าฮีโร่รุ่นเยาว์ทั้งหมด แต่ในโต๊ะนั้นไม่มีใครชอบโคอี้เลย ซึ่งขณะที่ทุกคนกำลังจะมีเรื่องกัน ไอ้หนุ่มที่ตามโคอี้มานั้น ก็ได้ใช้พลังในการหยุดเวลา และจากนั้นทั้งหมดก็พากันออกจากผับ และกลับมาที่ห้องของโคอี้ และในเช้าวันต่อมาโคอี้กำลังจะไปทำงาน ไอ้หนุ่มคนนั้นก็สารภาพว่าที่เขามาใกล้ชิดกับโคอี้เพราะว่าเขาอยากจะเข้าสหภาพเป็นหนึ่งในฮีโร่ จากนั้นโคอี้ซึ่งไม่ชอบพ่ออยู่แล้ว ก็ได้ซัดไอ้หนุ่มคนนั้นเข้าไปทีเดียว กำแพงทะลุและลอยไปเลย จากนั้นโคอี้ก็มาทำงาน เธอนั้นเป็นนางแบบที่คอยถ่ายแบบคู่กับนิตยสารต่างๆ และเธอก็เป็นคนดังในโลกของดาราด้วย ในขณะที่เธอกำลังถ่ายงานอยู่นั้น โคอี้นั้นติดยาอย่างหนัก เธอได้แอบไปเสพยาในห้องน้ำ หลังจากนั้นเธอได้ออกมาทำงานต่อ ซึ่งผู้จัดการของเธอบอกว่าให้เธอใส่ชุดซุปเปอร์ฮีโร่และก็ทำท่าทางเหมือนยกรถ จะได้เรียกเรตติ้งดีๆ ซึ่งโคอี้นั้นได้มีปมเรื่องซุปเปอร์ฮีโร่อยู่แล้ว เธอได้ยกรถขึ้น และเฟี้ยงรถเฟอร์รารี่จนลอย จากนั้นเธอก็เดินออกจากกองถ่ายทันที ในระหว่างที่เธอกำลังจะเดินกลับมาบ้าน เธอได้คุยโทรศัพท์อยู่ด้วย และนั่นแหละเป็นจังหวะเดียวกับที่รถของเจ้าฮัทมาชนเธอทำให้ยานั้นกระเด็นตกลงมา ซึ่งโคอี้กลับไปที่ห้องและก็นอนตื่นนึกขึ้นมาได้ว่า เมื่อคืนนั้นได้เก็บยากลับมาด้วย ในที่สุดเธอก็ชวนเพื่อนๆต่างๆของเธอมาปาร์ตี้กันอย่างสนุกสนาน จนเจ้าของห้องนั้นเดินขึ้นมาบอกว่าให้เบาๆหน่อย และให้ซ่อมกำแพงคืนเขาด้วย หลังจากนั้นเจ้าของห้องก็เดินจากไป และเมื่อเพื่อนๆของเธอกลับหมดแล้ว โคอี้ก็ได้อยู่คนเดียว โดยเธอคิดที่จะโทรหาแม่ แต่เธอก็ตัดสินใจที่จะขยี้โทรศัพท์ทิ้ง และก็กลับไปเสพยาต่อ คราวนี้โคอี้นั้นเสพยาจนช็อก และไม่มีใครที่จะอยู่ช่วยเธอ จนในที่สุดก็ปรากฏร่างของชายคนหนึ่ง เจ้านั่นคือเจ้าฮักนั่นเอง ฮักนั้นได้ยืนอยู่ด้านข้าง และจากการพาโคอี้ส่งโรงพยาบาล โดยฮัทนั้นได้บอกกับโคอี้ว่า เธอติดของฉันไว้นะ และในเช้าวันต่อมาก็ตัดมาที่ฉากเลดี้ลิเบอร์ตี้ซึ่งเธอกำลังคุยกับสามีของเธอยูโทเปียนซึ่งเขาบอกว่าตอนนี้กฎของคุณกำลังถูกสั่นคลอนแล้วประชาชนเห็นด้วยกับการที่เราฆ่าไวร้ายไม่ใช่จับขัง จากนั้นหนังก็ตัดมาในฉากห้องชันสูตรตอนนี้เขาได้เชิญซุปเปอร์ฮีโร่อีกคนหนึ่งซึ่งมาช่วยในการชันสูตรด้วยเจ้าหมอนี่มีพลังที่ร้ายกาจพอสมควร ซุปเปอร์ฮีโร่คนนี้ชื่อว่าเดอะคิงเดอะคิงนั้นได้ถอดเกราะของแบ็กสตาร์ออกจากนั้นได้พบว่าอะไรสักอย่างที่อยู่ภายในตัวของแบ็กสตาร์เดอะคิงได้ทำการประกอบรูปร่างขึ้นมาใหม่จากนั้นได้พบว่ามีนาฬิกาแขวนเรือนทองอยู่ด้านใน และหลังจากนั้นเมื่อได้เบาะแส วอลได้นำนาฬิกาเดือนนี้กลับไปที่บ้านของยูโทเปียนและบอกกับยูโทเปียนว่า นายว่าไหมเชลดอนมันเหมือนนาฬิกาของพ่อเลยยูโทเปียนก็ได้พูดว่าใช่มันเหมือนของพ่อไม่มีผิด จากนั้นยูโทเปียนได้พูดว่าน่าจะมีแต่สกายฟ็อกที่ทำเรื่องแบบนี้ได้และฉันรู้ว่าควรจะไปหาใคร และในวันรุ่งขึ้นยูโทเปียนนั้นก็ปรากฏตัวต่อหน้าเจ้าฮัทฮัทนั้นได้ใช้กระบอก teleport หนีไปที่ไอดาโฮ ถึงกระบอก teleport จะร้ายกาจขนาดไหนแต่ก็ไม่มีวันที่จะหนีพ้นยูโทเปียนเป็นอันขาดยูโทเปียนได้ปรากฏตัวต่อหน้าเจ้าฮักและยิงลำแสงใส่โดยเขาได้บอกว่าฉันมีเรื่องต้องคุยกับนายหน่อย มันเกี่ยวกับจอร์จพ่อของนายในฉากนี้เราจะได้รู้แล้วนะครับว่าเจ้าฮัทนั้นเป็นลูกของหนึ่งในซุปเปอร์ฮีโร่รุ่นเก่าและเป็นซุปเปอร์ฮีโร่ที่เคยเป็นเพื่อนรักของยูโทเปียนมาก่อน ในฉากร้านอาหารทั้งสองได้นั่งคุยกันซึ่งฮัทได้พูดว่าพ่อทิ้งผมไปตั้งแต่อายุ 12 ผมเคยใช้กระบอกนี้ตามหาพ่อแล้วแต่ทุกครั้งมันจะมาโผล่ที่บาร์เปลื้องผ้านี้ที่เดียวโดยไม่มีข่าวคราวของพ่อเลย และในฉากต่อไปจะเผยให้เห็นความสัมพันธ์ระหว่างฮัทและโคอี้ซึ่งทั้งคู่นั้นได้แอบคบหากัน และในฉากต่อไปจะได้เห็นยูโทเปียนกำลังปฏิบัติภารกิจบางอย่างอยู่แต่ภารกิจยังไม่ทันที่จะเสร็จยูโทเปียนก็ต้องบอกกับภรรยาของเขาว่าเดี๋ยวผมจะกลับมานะพอดีมีธุระที่ดาวอังคารหน่อย และในฉากต่อมาจะได้เห็นการต่อสู้ของฮีโร่รุ่นเยาว์ซึ่งทั้งสองคนนี้ผิดใจกันโดยเขากำลังจะถูกฆ่าจีน่านั้นได้ร้องให้ผู้ชายคนนั้นหยุด และระหว่างที่เจนน่ากำลังจะถูกเล่นงานเลดี้ลิเบอร์ตี้ได้ปรากฏตัวมาและสั่งให้ผู้ชายคนนั้นหยุดโดยตัดมาที่ฉากคุกแม็กเขาได้พาผู้ชายคนนั้นไปสงบสติอารมณ์และเจนน่าได้ขอบคุณเลดี้ลิเบอร์ตี้ ในระหว่างที่ยูโทเปียนไม่อยู่เลดี้ลิเบอร์ตี้เธอต้องจัดการทุกอย่างเองจากนั้นเธอได้แอบไปคุยกับลูกสาวเธอแต่เธอก็โดนลูกสาวเธอไล่กลับมาจากนั้นเธอก็ไปปฏิบัติภารกิจต่อ โดยตำรวจแจ้งว่ามีไวร้ายที่ชื่อว่าเทคิออนกำลังอาละวาดอยู่ที่ด้านล่างตอนนี้ฮีโร่ที่ชื่อว่าเจนน่าเธอกำลังไปปฏิบัติงานอยู่ และเมื่อเลดี้ลิเบอร์ตี้ลงไปช่วย เขาก็ต้องตกใจพบว่าเจนน่านั้นถูกเล่นงานจนใกล้ที่จะตายเต็มที จากนั้นเทคิออนก็ปรากฏตัว เล่นงานใส่เลดี้ลิเบอร์ตี้จนล้มลง จากการตายของเจนน่าทำให้เลดี้ลิเบอร์ตี้ฟิวส์ขาด เธอได้ต่อยเทคิออนจนบาดเจ็บสาหัส จากนั้นเธอได้กลับไปที่บ้านและถอดชุดฮีโร่ของเธอออก ชุดฮีโร่ของเธอนั้นได้เปื้อนเลือดเต็มตัว เป็นจังหวะเดียวกันกับที่ยูโทเปียนกลับมา ยูโทเปียนก็ถามว่ามันเกิดอะไรขึ้น และเลดี้ลิเบอร์ตี้ก็บอกว่า มันแย่แล้วล่ะ กฎของคุณเริ่มที่จะเอาไม่อยู่แล้ว และตัดมาในฉากของห้องชันสูตร วอลนั้นได้พบว่าเขาจำเป็นที่จะต้องเข้าไปในสมองของแบ็กสตาร์ตัวปลอม ซึ่งจะได้เห็นผู้บงการที่อยู่ในนั้น แต่เขาคนเดียวไม่มีพลังพอจำเป็นต้องใช้อีกคน ซึ่งอีกคนที่ว่านั้นก็คือเลน ซึ่งตอนนี้เธอเป็นนักฆ่าอยู่ที่ญี่ปุ่น เธอทำงานแลกเงิน ซึ่งฆ่าแก๊งยากุซ่าได้เป็นจำนวนมาก ในระหว่างที่เธอกำลังปฏิบัติภารกิจอยู่ เธอก็ได้รับการติดต่อเข้าทางโทรจิต ซึ่งปรากฏภาพของวอลขึ้นมาในจิตของเธอ เธอได้พูดสวนกลับไปว่า ตาแก ถ้าอยากให้ช่วยงาน ฉันคิดวันละ1 ล้านดอลลาร์ วอลก็ได้ถามกลับไปว่า แกยังสบายดีสินะ จากคำสนทนาของทั้งคู่ทำให้เราได้รู้ว่าเลนนั้นเป็นลูกสาวของวอลและมีพลังแบบเดียวกัน และเมื่อตกลงเจรจาธุรกิจกับวอลเรียบร้อย เลนก็จัดการงานที่อยู่ตรงหน้าของเธอเสร็จสิ้นพอดี ฉากต่อมาจะได้เห็นการทะเลาะกันระหว่างเลดี้ลิเบอร์ตี้กับยูโทเปียน ซึ่งเลดี้ลิเบอร์ตี้ก็บอกว่าเขาจะไม่ทนอยู่ในกฎของยูโทเปียนอีกแล้ว ตอนนี้โลกมันเปลี่ยนไปแล้ว และในเย็นวันเดียวกันนั้นเอง วอลได้เดินเข้าไปหาแบ็กสตาร์ในคุก และได้บอกกับแบ็กสตาร์ว่า เดี๋ยวพรุ่งนี้ฉันจะเข้าไปในสมองของตัวปลอมแก จะได้รู้ว่าใครเป็นคนบงการแกกันแน่ จากนั้นเขาก็จากไป และในวันรุ่งขึ้นเลนก็มาปรากฏตัวที่สหภาพฮีโร่ เธอนั้นได้บอกว่าเราจะเริ่มกันหรือยังล่ะ เวลาเป็นเงินเป็นทองนะ จากนั้นทุกคนก็เริ่มฟื้นคืนชีพให้กับแบ็กสตาร์ตัวปลอม เพื่อที่จะให้สองพ่อลูกเข้าไปอยู่ในสมองของแบ็กสตาร์ได้ ในขณะเดียวกันนั้นเองก็ตัดมาที่ฉากของฮัท ซึ่งตอนนี้เธออยู่ที่ห้องของโคอี้ จากนั้นฮัทก็บอกว่าเดี๋ยวฉันมีงานต้องทำนะ ต้องเข้าไปเก็บอุปกรณ์นิดหน่อย จากนั้นโคอี้ก็เริ่มชวนทะเลาะ และบอกว่าถ้านายจะไปไหนก็ไปได้เลยนะ และในฉากต่อไปจะได้เห็นยูโทเปียนและลูกชายกำลังยืนคุยกันอยู่ ยูโทเปียนนั้นได้บอกว่าสกายฟ็อกหรือว่าจอร์จนั้นเขาเป็นคนดีมาก เมื่อก่อนสหภาพฮีโร่เคยยิ่งใหญ่กว่านี้ จนกระทั่งจอร์จนั้นได้ทรยศและจากสหภาพไป และตัดมาในฉากที่เจ้าฮัทกำลังจะเข้าไปขโมยของในที่แห่งหนึ่ง ซึ่งเขาวาร์ปเข้าไปแต่เขาไม่รู้ว่าที่แห่งนั้นนั้นมีการคุ้มกันหนาแน่น และไม่มีบรรยากาศที่เป็นออกซิเจนเลย หลังจากนั้นเขาก็ถูกจู่โจมโดยกลุ่มลับทำให้โคอี้ต้องลงมาช่วยเขา โคอี้นั้นได้จัดการทหารจนหมด จนทำให้เจ้าฮัทนั้นตกใจ โคอี้นั้นแข็งแกร่งมากจนไม่มีอะไรหยุดเธอได้ จากนั้นเธอเอาอุปกรณ์กลับไปเรียบร้อย เธอก็ได้พากันไปที่ห้องของเจ้าฮัท และในเวลาเดียวกันนั้นวอลได้หลุดเข้าไปในจิตใจของโคลนนิ่งของแบ็กสตาร์และเขาได้พบกับสกายฟ็อกที่นั่งอยู่ที่นั่น หลังจากนั้นเมื่อวอลรู้ว่าตัวการที่แท้จริงนั้นคือสกายฟ็อกหรือจอร์จนั่นเอง เขาก็ได้คุยกับวอลจากนั้นเขาก็ได้เปิดฉากจู่โจมใส่วอลทันที และในเวลาเดียวกันนั้นแบ็กสตาร์ตัวจริงก็เตรียมที่จะแหกคุก โดยยูโทเปียนและพารากอนนั้นได้ไปขวางเขาเอาไว้ ในที่สุดการต่อสู้ก็ได้เริ่มขึ้น และการต่อสู้ชุลมุนวุ่นวายก็เกิดขึ้น แต่ในที่สุดการช่วยเหลือของเหล่าเพื่อนๆของพารากอนทำให้แบ็กสตาร์ถูกสยบลงได้อีกครั้ง และในขณะเดียวกันที่ห้องชันสูตรศพ ซึ่งสกายฟ็อกกำลังเล่นงานวอลอยู่ เลดี้ลิเบอร์ตี้ได้ปรากฏตัว เพื่อที่จะช่วยวอลออกมาจากสมองก่อนที่จะสายเกินไป แต่เขาได้ถูกสกายฟ็อกเข้าจู่โจมอีกครั้ง แต่ก่อนที่การต่อสู้ของทั้งสองจะยืดเยื้อ ทั้งเลดี้ลิเบอร์ตี้และวอลก็สามารถหนีออกมาจากสมองของแบ็กสตาร์ได้สำเร็จ จากนั้นวอลได้แสดงภาพในนิมิตที่สกายฟ็อกได้แสดงให้เห็น เขาได้ให้เกตดูเกตได้เห็นภาพที่ยูโรเปียนและพารากอนนั้นนอนลงกับพื้นโดยมีสกายฟ็อกอยู่ตรงกลาง จากนั้นเขาก็บอกว่าไม่มีใครจะมาทำร้ายครอบครัวของเขาได้ จากนั้นได้ตัดไปที่ฉากของฮัท ฮัทได้พาโคอี้เข้าไปที่ห้องของเขา และบอกว่านี่คือเครื่องมือที่จะตามหาพ่อของเขาจนเจอ และในเช้าวันต่อมาเลนซึ่งกำลังจะกลับญี่ปุ่น ได้ถามพ่อของเขาว่า คุณนั่นเองคุณเป็นต้นเหตุทั้งหมด คุณเป็นคนบงการและโคลนนิ่งแบ็กสตาร์ขึ้นมา และใส่ร้ายว่าสกายฟ็อกเป็นคนทำ จากนั้นวอลได้บอกว่า เลนเพราะว่าเธอเป็นลูกสาวของฉัน ฉันจึงคิดว่าเธอจะมาร่วมมือกัน แต่ดูแล้วเธอนั้นดื้อเหลือเกิน ทันใดนั้นเองเลนซึ่งรู้ว่าอันตรายกำลังจะมาถึงตัว โดยวอลนั้นได้ปล่อยพลังใส่เธอ ทำให้ร่างของเธอนั้นสลายไป และตัดมาอีกฉากจะได้เห็นร่างของเลน ซึ่งนอนกองกับพื้น โดยเธอนั้นได้ถูกวอลนั้นปาดคอไปเป็นที่เรียบร้อย และในฉากสุดท้ายนี้จะได้เห็นวอลซึ่งไปปลอบน้องชายของเขายูโทเปียน ได้บอกว่าต่อไปนี้นั้นกฎเกณฑ์ต่างๆกำลังจะเปลี่ยนไปไอ้น้องชาย จากนั้นเขาก็ได้มาลูบหัวน้องชายของเขา และแล้วในที่สุดสปอยซีรีส์ Jupiter Legacy ภาคปัจจุบันก็จบแต่เพียงเท่านี้ครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดต้องการดูแบบละเอียดสามารถติดตามได้ในแอปพลิเคชัน Netflix นะครับ หลังจากเพื่อนๆดูคลิปนี้ซึ่งเป็นภาคปัจจุบันแล้ว อย่าลืมติดตามดูเนื้อเรื่องในคลิปภาคอดีตด้วยนะครับ เพื่อนๆจะได้เข้าใจเนื้อเรื่องได้ดียิ่งขึ้นครับ และเหมือนเดิมครับ เพื่อนๆที่ชอบคลิปของเรา อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งติดตาม และแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางทีมงานด้วยครับ ขอบคุณครับ